มาต่อกันที่ช่วงของเวทีคมบันเทิงวันนี้ฮะมาพูดคุยกับหนุ่มนนกุลชานนท์ครับที่ล่าสุดเนี่ยทีมงานของเรานั้นนะฮะไปจ่อไมค์สัมภาษณ์ครับว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเจ้าตัววางแผนอนาคตไว้อย่างไรกันบ้างไปติดตามกันดีกว่าครับ
ปีใหม่เหรอฮะ ออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อย สาม วันครับ ช่วงนี้เพราะว่าอาจจะต้องเตรียมตัวสำหรับตัวตัวตัวบทบาทใหม่นะครับผมแล้วก็ไปเที่ยวกับครอบครัวครับผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการรับงานที่เยอะเยอะเกินจนจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากจะรับงานให้ให้ตัวเองโฟกัสได้เหมือนกัน ไม่ไม่เยอะจนเกินไป จนทำให้เราตัวรู้สึกว่าทำทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ
นอกจากเรื่องให้เวลากับครอบครัวแล้วเรื่องหัวใจจะเป็นยังไงนั้นนะฮะก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับผมกับนนกุลและก็แอปทักษอรนะฮะก่อนจากกันไปวันนี้ครับผมขอบคุณไปด้วยกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วโบกมือบ๊ายบายครับ
ค่ะก็ปีใหม่เนาะช่วงอะไรที่เป็นเทศกาลของบ้านเราอ่ะมักจะเกิดอุบัติเหตุเยอะตลอดเวลาเลยยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสตินะคะโดยเฉพาะคนที่ต้องขับรถ ยาวๆไกลๆมีสติแล้วก็แบบเมาไม่ขับเด็ดขาดง่วงก็นอนนะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะคะ